สั้นนิดยาวไป ก้าวสั้นๆวางห่างๆ ก้าวก้าวก้าว ก้าววางแล้วห่างๆอย่างน้อยเป็นหนึ่งคืบ อีก ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน มีหนักเพิ่มขึ้นไหม เดินไปเรื่อยๆ เคลื่อนไปแล้วก็หยุดนิ่งๆ ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ทิ้งน้ำหนักไปให้หมดแล้วก็หยุดนิ่งๆใส่ใจข้างนี้แล้วก้าว ทันไหมใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน มีหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ทิ้งน้ำหนักลงไปให้หมด แล้วหยุด สังเกตข้างนี้ก้าวสั้นๆ ทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นไหมขึ้นแล้วหยุดใส่ใจฝั่งนี้ก้าวสบายๆทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม สังเกตเท้าข้างนี้แล้วก้าว สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นเคลื่อนหนักเคลื่อนหนักไหม ใส่ใจข้างนี้แล้วก้าว ทันไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนอย่าเผลอก้าวเท้ายาว ก้าวสั้นๆใส่ใจแล้วก้าวสั้นๆ ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหม สังเกตฝั่งนี้แล้วก้าว ทันไหมใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นไหมเนี่ยปล่อยมือแขนก็ยังแข็งทื่อเห็นไหม แข็งเหมือนกับหนังผีอ่ะ ทำแบบหนังผีเลียนแบบหนังผีเลย ใส่ใจแล้วก้าว ก้าวสบายๆก้าวยาวไปแค่ ก้าวสั้นๆใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ด้านนี้ตึงใส่ใจด้านนี้ก้าว ทันไหมใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักไหม ตึงนิดๆใส่ใจก้าว สังเกตแล้วก้าว รู้ไหมใส่ใจแล้วเคลื่อนอย่างอุ้งมือเกร็งเลยไหม จับนี้ ต้องปล่อยมันสุดแต่อุ้งนี้ก็เกร็ง ทิ้งน้ำหนักไปหมดแล้วหยุดนิ่งๆใส่ใจข้างนี้ก้าว สังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนมือมันเกร็งเอาไว้หลังนี่ แข็งทื่อเลย สังเกตเท้าซ้ายเหวี่ยงได้เลย ใส่ใจฝ่าเท้าเคลื่อนสบายๆเห็น หนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม สังเกตฝั่งนี้ก้าวเท้าสบายๆทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหมใส่ใจฝั่งนี้ก้าว รู้ไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหม สังเกตข้างนี้ก้าว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจก้าว ทันไหม ใส่ใจเคลื่อน สังเกตแล้วก้าว ก้าวเลย ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนก็หยุดหยุดเลยอย่ากระดกส้น ทิ้งน้ำหนักแล้วหยุดเปลี่ยนเท้าเล่น ใส่ใจแล้วเคลื่อนสบายๆมีหนักเพิ่มขึ้นมาหยุดเอ๊ะหยุดพอแล้วตอนนี้ไม่ต้องฝืนเกินนี่ก้าวเล่นเล่น ทันไหมใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจข้างนี้แล้วก้าวทันไหม ใส่ใจเคลื่อน แล้วก็หยุดอย่าเพิ่งด่วนก้าว หยุดนิดหนึ่งใส่ใจก่อนดีๆแล้วเหวี่ยงเล่นๆทันไหม สังเกตฝ่าเท้าให้ชัดเจนก่อนแล้วเคลื่อนเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหมหยุดนิ่งๆก่อนใส่ใจทางนี้แล้วก้าว ทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมใส่ใจก้าว ทันไหม มือไว้หลังดิใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ด้านนี้ตึงดูด้านนี้ก้าว สังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหมใส่ใจอีกก้าว รู้ทันไหมสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหมใส่ใจก้าว ทันไหมใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจข้างนี้แล้วก้าว รู้ทันไหม ใส่ใจเคลื่อน สังเกตแล้วก้าว รู้ทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหมฝั่งนี้ตึงดูฝั่งนี้ก้าว ทันไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมตึงนิดๆสังเกตข้างนี้ก้าว รู้ทันไหม ทำมันไม่ทันใส่ใจฝ่าเท้าเห็นมันหนักเพิ่มขึ้นไหม สังเกตฝั่งนี้แล้วก้าว ทันไหม ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ใส่ใจแล้วก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ชัดเจนไหม ฝั่งนี้ตึงดูฝั่งนี้ก้าว ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อนชัดเจนไหม ตึงนิดๆใส่ใจก้าว ทันไหมใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ทำคอตรงๆก้าวนิ่งๆรู้ไหมยาวไป ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนแล้วมือไว้ข้างหลัง สังเกตเท้าข้างนี้และก้าว เห็นเท้าก้าวไหมใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนมีหนักเพิ่มขึ้นไหม ด้านนี้ตึงใส่ใจด้านนี้ก้าว เนี่ยทันไหม ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักไหมตึงนิดๆใส่ใจก้าว รู้ไหม สังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อนจำได้ไหม ถ้าเราใส่ใจแบบนี้มันจะทันหมด ก้าวทันเคลื่อนทัน ความหมายก็คือก้าวรู้ทันเคลื่อนรู้ทัน รู้ทันการก้าวรู้ทันการเคลื่อน ใส่ใจแล้วก้าวใส่ใจฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน ชัดเจนไหม ชัดเจนหรือไม่ชัดเจน ทันหรือยังทันแล้วหรือยัง ก้าวทันเคลื่อนรู้ทันไหม เห็นการก้าวเห็นการเคลื่อนเห็นด้วยความรู้สึกมองเห็นไหม หรือไม่เห็น ชัดเจนหรือยัง ชัดเจนแล้วก็พอ